ชอบยึดมั่นระวังมันจะกัดเอา เพราะความเขายึดมั่นมีตัณหา อุปทานก่อรัดมัดวิญญา อยู่ดีๆก็เป็นบ้ามาทันที ยึดสิ่งใดสิ่งนั้นแหละมันกัด กินก้ามเกียรติสารพัดกรีหรือสี หรือแม้บุตรภรรยาและสามี ความชั่วดีบุญหรือบาปจงทราบกัน แม้รสสุดที่อร่อยอยู่กับใจ ชั้นที่อร่อยแน่นิ่งไปถ้ายึดมั่น จะกลายเป็นยักษาขึ้นมาพลัน แล้วห้ำหั่นกัดเอา อย่าเขาเอ่ย พุทธทาสภิกขุ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผมผู้พันสัปเหร่อขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าชาวสัปเหร่อนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนของพ่อผม เล่าให้พ่อผมฟังเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมด มีอยู่ว่า ครอบครัวหนึ่ง มีสมาชิกอยู่ด้วยกันทั้งหมด3คน คือแม่น้อยและลูกสาวเกอายุ5ขวบ ชื่อน้องใบข้าวนะครับ ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่น้อยก็ได้รับข่าวจากเพื่อนของพ่อว่า ฮัลโหล น้อยเหรอ ตอนนี้ไอ้ชัยอยู่โรงพยาบาลนะ แม่ตกใจมาก แต่ก็พยายามคิดในแง่ดีเข้าไว้ แกไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม รีบมาดูเองเถอะ ที่โรงพยาบาล ด่วนเลย แม่น้อยรีบแต่งตัวออกจากบ้านเพื่อไปโรงพยาบาล โดยเอาลูกสาวไปด้วย กะว่าจะฝากป้าที่เป็นเพื่อนบ้านให้ช่วยดูน้องใบข้าวให้หน่อย แต่วันนี้แกไม่อยู่ พอไปถึงโรงพยาบาลแม่เห็นสภาพของพ่อ ก็ต้องปล่อยโฮออกมาจนลูกสาวตกใจ ร้องไห้ตามแม่ ไม่รู้ว่าสายอะไรต่อสายอะไร โยงอยู่บนตัวพ่อเต็มไปหมด มีผ้าพันแผลเต็มตัว นอนสลบไม่ได้สติเลย พอตั้งสติได้แม่จึงถามเพื่อนพ่อว่า ทำไมพี่ชัยเป็นแบบนี้ล่ะ อ๋อ ถังแก๊สในโรงงานมันระเบิด จังหวะนั้นไอ้ชัยมันเดินผ่านไปพอดี โธ่พี่ชัย ทำไมถึงโชคร้ายอย่างนี้ก็ไม่รู้ ไม่น่าเลย อุบัติเหตุในครั้งนี้ช่างสาหัสนัก หลังจากนั้นไม่นานพ่อก็ตาย ทำให้แม่เศร้าโศกเสียใจอย่างมาก โรงงานที่พ่อเคยทำงาน ให้เงินแม่มาก้อนหนึ่ง ซึ่งก็มากพอสมควร แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะชดเชย สิ่งที่ครอบครัวต้องสูญเสียไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ หลังจากที่พ่อเสีย แม่ก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้าย วันๆแม่จะไม่ทำอะไรเลย เอาแต่นั่งมือลอย พร่ำบ่นคิดถึงแต่พ่อ งานเย็บผ้าก็ไม่ทำแล้ว แม้แต่น้องใบข้าวลูกสาวสุดที่รัก แม่ก็ยังไม่สนใจ บางวันแม่ไม่ทำกับข้าวให้ลูกกิน พอลูกหิว ก็ไล่ไปหากินของกินในตู้เย็นเอาเอง บางวันเด็กน้อยก็อิ่ม บางวันก็ไม่อิ่ม บางวันก็แทบไม่มีอะไรให้กินเลย ป้าข้างบ้านอดสงสารเด็กไม่ได้ ก็ต้องหาข้าวปลาอาหารมาให้ เด็กน้อยถึงได้กินอิ่ม บางครั้งทนหิวไม่ไหว เด็กก็ร้องไห้งอแง แต่กลับถูกผู้เป็นแม่เฆี่ยนแม่ตีด้วยความรำคาญ จนป้าข้างบ้านต้องเข้ามาห้ามปราม และพาตัวเด็กน้อยไปกินข้าวที่บ้านของแก ถึงขนาดนี้แม่ก็ยังไม่สนใจอะไร วันเวลาผ่านไป ร่างกายของผู้เป็นแม่ก็ทรุดโทรมลงไปทุกวัน ส่วนน้องใบข้าวก็ผอมกูก เนื้อตัวมอมแมมเหมือนเด็กข้างถนน พักหลังมานี้ แม่น้อยเริ่มอาการหนัก นั่งพูด นั่งหัวเราะคนเดียว แม่จ๋า ในตู้เย็นไม่มีอะไรแล้ว หนูหิว แม่น้อยก็ไม่สนใจเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ในตู้เย็น ตู้กับข้าว มีแต่ตู้ว่างเปล่า บ้านก็รกยังกำลังหนู น้องใบข้าวเลยวิ่งไปหาป้าข้างบ้าน ซึ่งโชคดีที่วันนี้ป้าอยู่บ้าน ป้าจ๋า หนูหิว ตั้งแต่เช้า หนูยังไม่ได้กินอะไรเลย กินแต่น้ำจ้า ป้าข้างบ้านเลยจัดอาหารให้ ก็มีทั้งข้าว ทั้งขนม แล้วยังใส่ถุงให้กลับไปกินต่อที่บ้านอีกด้วย เป็นเวรเป็นกรรมอะไรนะ <sighs> กินให้อิ่มนะใบข้าว ถ้าที่บ้านไม่มีอะไรกินก็มาหาป้านะ เด็กน้อยยิ้มละไมด้วยความไร้เดียงสา พออิ่มท้องแล้วก็หิ้วถุงขนมกลับบ้าน ขอบคุณค่ะคุณป้า ป้าเองก็อดไม่ไหว แอบร้องไห้ออกมาด้วยความสงสาร วันรุ่งขึ้นเด็กน้อยตื่นขึ้นมาแล้ว ไม่เห็นแม่ เลยออกมานั่งเล่นหน้าบ้าน เวลาผ่านไปจนถึงช่วงพลบค่ำแม่ก็กลับมา โดยถือข้าวของมาเต็มมือเลย โอ้โห แม่จ๋า น่ากินทั้งนั้นเลย แม่ซื้อมาให้หนูเยอะแยะเลยนะ นานแค่ไหนแล้วนะที่แม่ไม่เคยซื้อข้าวของมากมายขนาดนี้ ดูสิ มีแต่ของดีๆอร่อยอร่อยน่ากินทั้งนั้นเลย ใบข้าว แม่รักหนูนะลูก แม่น้อยโอบกอดลูกสาวแล้วร้องไห้ แม่ร้องไห้ทำไม มากินขนมกับหนูนะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสายตาของป้าข้างบ้าน ที่แอบดูอยู่ด้วยความเป็นห่วง แต่แล้วแกก็ต้องแปลกใจ แสงไฟนีออนที่สาดส่องลงมากระทบตัวแม่น้อย แต่มันกลับไม่มีเงา แกขยี้ตาดูอีกครั้ง แม่น้อยหายไปแล้ว สงสัยจะเดินเข้าไปในบ้าน ในคืนเดียวกันนั้นเอง น้องใบข้าววิ่งมาหาป้า บอกว่าแม่หายไปไหนไม่รู้ เวลาผ่านไปจนดึกดื่นก็ยังไม่กลับ แกเลยให้ใบข้าวมานอนที่บ้านของแกก่อน จนวันรุ่งขึ้นก็ยังไม่มีวี่แววของผู้เป็นแม่ ป้าข้างบ้านเริ่มใจคอไม่ดี แต่ก็ยังพูดปลอบเด็กน้อยว่า เดี๋ยวตอนเย็นแม่คงกลับมา น้องใบข้าววิ่งเล่นตามประสาเด็ก จนไปถึงหน้าปากซอย และในตอนนั้นเองที่เด็กน้อยเห็นแม่ของตัวเองยืนอยู่ตรงถนนฝั่งตรงข้าม น้องใบข้าวดีใจมากที่เห็นแม่ แต่จะทำยังไงดีล่ะ รถลาวิ่งขวักไขว่เต็มถนนไปหมด ทำยังไงดี แม่กำลังจะเดินไปแล้ว ข้ามไปเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่ทันแม่ เด็กน้อยมองซ้าย มองขวา แล้วรีบวิ่งข้ามถนนไป โอ้ไม่รู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์เจ้ากรรมคันนี้โผล่มาจากไหนชนร่างเด็กน้อยกระเด็นไปไกล นอนตายจมกองเลือดอยู่ข้างถนนอย่างน่าเวทนา ผู้คนแถวนั้นกรีดร้องด้วยความตกใจ บางคนเห็นว่าเป็นเด็กก็ถึงกับร้องไห้โฮ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เป็นวันเดียวกันกับที่คนพบศพของแม่น้อยลอยอืดมาติดกองผักตบชวาอยู่ที่ริมคลอง ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก ผลชันสูตรระบุว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 4-5 วัน ช่างเป็นชะตากรรมที่น่าสลดหดหู่แก่คนทั่วไปที่ได้รับรู้เรื่องราว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่อาศัยอยู่แถบนั้น ในคืนที่สายลมพัดเอื่อยเอื่อยจะแว่วเสียงของเด็กน้อย ดังแผ่วมาตามสายลม แม่จ๋า หนูหิว